อ่ะผมก็จะมาเล่น Minecraft นะ อันนี้เป็นคนละเซิร์ฟกับเซิร์ฟที่ผมเล่นในคลิปที่แล้ว แนะนำบ้านนะ บ้านก็จะอยู่ในถ้ำที่เจอแถวภูเขานั่นแหละ แล้วก็มีเลี้ยงแพนด้าก็คือแบบ
Yeah, worse and worse, Pat.
ต้น ไผ่ล้อมล้อมรอบกรง แพนด้าแหละ
Yeah, worse and worse.
เอาไว้ให้อาหารมัน
Yeah, worse and worse.
นี่
All
ไปแบบนี้
right,
แล้วก็ให้อาหารแพนด้าแบบนี้
What? What time you gonna be back?
เฮ้ยไม่กินอ่ะอ๋อ
Okay. I think I'm gonna do an ice bath at like four twenty, I think.
ให้เก็บ ไม้ เก็บ ไผ่ ไว้ก่อน
No, no, no,
เก็บไผ่ครับ
no, no. I'm talking about four twenty back.
เดี๋ยวนะ
All right, bro.
ผมก็ไม่รู้เลยครับบล็อกไฟบล็อกไม้ไผ่ยังไง ส่วนนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะ มีป้ายอยู่แต่ป้ายมองไม่ชัดนั่นแหละ ในฟาร์มผมอันนี้ seed เก็บ seed อันนี้ product ก็คือผลิตภัณฑ์นั่นแหละ
Come on, Speed.
บ้านผมก็จะอยู่ตรงภูเขาเลย ก็คือมันมีรูตรงภูเขาไงผมก็เลยแบบ อยากสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็ไปสร้างบ้านตรงนั้นแหละ นี่คือระบบประตูผม เข้าไปที่เข้าแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคนดูคนดูเลยเข้ายังไงหนึ่งสองสามเข้าไปนี่ครับ นี่เป็นไงไม้เนี่ยกูนะครับอืมโต๊ะครับที่ยาวมาก มันยาวขึ้นไปข้างบนเลย มันทะลุภูเขาอ่ะ อันนี้ก็ Anvil Enchant ของมาแล้วหนึ่งอันวันนั้น Stone Cutter แล้วก็ของเก็บของ อันนี้ก็เป็นบ้านผมเองชื่อผมเอาอ่านเอาเองแล้วกัน และเนี่ยบ้านเพื่อนผม ชื่อเพื่อนผมนี่แหละดูกล่องไปสองอีกของเต็มมีแต่เหล็กแล้วก็ผมจะพาไปดูห้องลับของห้องผม นี่ก็จะมี trident enchant อะไรไม่รู้ ผมก็ enchant มั่วๆไปนั่นแหละ กดชื่อ God of Trident เลยนะ คือซ่อนไว้กลัวเพื่อนขโมยไง จริงๆก็เข้าทางได้ แต่ผมเข้าทางนี้บ่อยสุด มา เออตรงนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงผม นี่โจดี้ โจดี้นะ โจดี้ โจดี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้ แต่ก็จะเรียกว่า
Wait, chat, is it?
ไอโบโบไป
Wait, chat, does a thousand backflips
ก่อนแล้วกัน เหมือนตัวที่แล้ว
equals to a thousand squats? Yes or no?
ลายก็เหมือนกันนั่นแหละ
Does that equal to a thousand backflips? A thousand squats?
ส่วนโซนตรงนี้ก็คือโซนแคมปิ้งเล็ก แคมป์เล็กแล้วก็ฟาร์มอ้อย ตรงนี้ก็เป็น
Yes or no?
บ้านวิวนะ บ้านวิว เขาเรียกยังไงนะ
No, it's more.
ไม่รู้อะ
So a thousand backflips is like two thousand squats.
คือคุณก็เอาระบบประตูผมมาใช้ได้นะ
So like a thousand backflips is like two thousand squats.
ตรงนี้ก็จะมี trapdoor ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ประตูรั้วหนึ่งอันตรงนี้ แล้วก็อะไรนะ ลืมแล้วก็ redstone อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ piston ตรงนี้
Backflips are way more harder than though, bro.
ใช้ได้ นะครับ ไม่มีปัญหา
You're right. Backflips are way more harder, ain't it?
วิธี ผมแบบ ผมแบบวิธีของผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอชินละ เพื่อนผมก็ชินละ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้ลงไปข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกปลาผมขี้เกียจขึ้นไปพาพาขึ้นไปเลย มัน ตรงนู้นผมเลี้ยงแมวไว้ตรงนู้นนู่นนู่นนี่นะ ผมเลี้ยงแมวไว้ตรงนี้ ไม่ได้ให้อาหารแมวนานเลย
Yes.
ผมก็ลืมเลย ลืมไปเลย ลืมแมวไปเลยเนี่ย บ้านผมก็เลี้ยงแมวนะ สองตัว
Not for long, bro. Not for long now.
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะทำอะไรกับทำอะไรกับโลกนี้
Not for long.
มันก็น่าเบื่อแล้ว ใช่ คือน่าเบื่อ ผมเบื่อ
Shoot down there. Seven more to four hundred, man. Seven more, four hundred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 . Seven more. Seven more, four hundred. Sleep for two hours? Bro, if I sleep, chat, I'm not gonna cap. I will, um, I think the challenge will be over with. Yeah. I don't think I can sleep. I think I just have to keep going.
Dave Nutter donated three dollars and forty-nine cents through Super Chat. Steve will keep cleaning the playoff. Roberta donated one dollar and ninety-nine cents through Super Chat. Please think of it a five hundred dollar donation.
Matt, don't worry, I can scam you, Matt. Don't worry, Matt.
Dennis Mihawk donated two pounds through Super Chat. Hello from Romania.
Five more.
อืม
Laurentius Christian donated two euros through Super Chat.
ระบบล็อกประตู
What is your feeling about Romanian weather?
บ้านผม แต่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 ตรงนี้เปิดได้
Bro, Romania's a W.
ใช่
Five more to four hundred, bro.
อืมเอา ละ
Five more to four hundred.
Donated five dollars through
ถ้าเรื่องผมเก็บยังวะ
Make it happen, Big Daddy Heart.
ออก เก็บแล้ว อืมทำไมโลกนี้ว่างมาก
Oscar donated two Australian dollars and ninety-nine cents through Super Chat. Hurry up, get to three hundred I need to clean the security ending.
I'll wake up to the
T Y Zero donated two euros through Super Chat. Happy to see a legend this present. Jack Joey donated seventeen shekels and ninety euros through Super Chat. Please buy a coin dog to stop P C from hitting.
อืมฟ้าผมผ่าบ้านผมฟ้าผ่าตอนนี้
ได้หนึ่งองค์การเกม
ฝนน่าจะตกแล้วนะทุกคน บ้านผมก็อยู่หน้าฝนละ น้ำท่วมละ
บ้านสวยขนาดนี้
บ้านดีนะบ้านผมอยู่บนภูเขา
บ้านเป็น บ้านเลยนะครับ ขอแข่งแล้วนะ หันซ้ายเหมือนจอมครุฑเล่นขวาล้อเลี้ยวซ้ายหกล้อเบือนเกวียน
อะไรอ่ะเฮ้ยโดเนท
ผมว่าพี่ทำตามจะสวยกว่าทำบ้าน
ทุกคน ทุกคนคืออาจจะไม่ได้ยินเสียงในคลิปหรือว่าอาจจะได้ยินก็ได้ แต่ผมได้ยินเสียงซอมบี้เด็กกับซอมบี้ธรรมดา
พี่ตูนครับพี่จะทำคลิปเป็น
What the
อี พี เหรอครับ
อ่า man What the
งองงงงงงงเด้งเด้งเด้ง
Yeah, dream, dream, dream.
ผมตรึงตึงสกีตรึงเต๋อ
ซอมบี้เด็กอะ ผมได้ยินเสียงซอมบี้เด็กอะ
พี่เรียนจบวิศวะเหรอครับสร้างบ้านสวยจัง
อะไรอะ
ใช่ครับใช่เออเออจริงๆไม่ได้เรียนจบครับแต่ว่าเคยเคยเรียนมาบ้างเคยเรียนมา
บ้าน
โอ้ฟ้าผ่าดังมาก
แต่ว่าแบบไม่ได้เรียนเยอะ
อะไรอะ
เรียนนู่น
ถ้าผมเอาพี่เมียพี่จะโกรธไหมครับ
คือคือคือ ยังไงอะคือผมเล่นไม่ได้เหรอ คนคนคนดูช่วยคอมเมนต์หน่อย
สนุกมากครับพี่เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทนั่นหมายถึงว่าพี่หันมามอง
ใครก็ได้แหละ คนดูช่วยคอมเมนต์หน่อยหรือ ย้อนกลับไปอ่านตรงนั้น แล้วก็มาคอมเมนต์แปลให้ผมหน่อย ผมแปลได้ไม่กี่คำเอง
ตอนที่ผมเล่นช่วงแรกแรกมันยังสล็อต
นะ ขอร้องคนดู คลิปขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม
บ้านที่ไม่สวยแต่มันกำลังสร้างเป็นบ้านมานานมากแล้ว
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
คนมันน่าจะยัง
ผมก็แค่สร้างช่องใหม่ มาเล่น Minecraft ในช่องนี้
ครูบ้านแล้วกลับไปทำครูลาบดีกว่าเด็กอนุบาลสามไหว้ครูบ้านจะสวยกว่า
นะ กด ชอบกดไลค์ไม่ชอบกดแชร์
พี่ไปไหว้ครูเหรอ
บ๊ายบายครับคุณผู้ชม